เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้หลอกดีมาก
แจ๋วอยู่แล้ว
กวนตีนเข้ามาแม่ง
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มาเลยโง่มาสตาร์เบอร์สตีฟต่อ หวอต้องเร็วกว่านี้
อาจารย์ตัวเอง
ไม่ได้แดกกูหรอก
เปิดโปร นี่กูจะ report มึง เขาไม่แบนกูหรอกกูเติมเยอะ
มาเลยโง่มาสตาร์เบอร์สตีฟต่อ หวอต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้คิดตัวงเร็ว ต้องเร็วกว่านี้โอ้ สตาร์เบอร์สตีฟต่อ
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้หลอกดีมาก
แจ๋วอยู่แล้ว หลอกแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลดิจิตอล
รู้เห็น
ดิจิตอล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 